สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จ้าวันนี้อีเจจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูอีกหนึ่งปัญหาที่เจ๊ก็ยังฉงนใจอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร โดยในเคสนี้จะเป็นเรื่องของ อ่า ดิสเบรกนะดิสเบรกเนี่ยมันมีอาการฝืดแล้วก็ทำไม ย้ำทำไมมันถึง อ่ากินผ้าเบรกไม่เต็มหน้ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันพร้อมทั้งเราจะทำการแก้ไขปัญหาเรื่องของอาการล้อฝืดด้วยนะจ๊ะ เอฟ ซี จ้าเอาไปชมกันเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ เอฟ ซี วันนี้อยู่กับ Yamaha ในตระกูล Spark หนึ่งร้อยสิบห้า i Fin Jupiter นะปัญหาก็คือล้อฝืดอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะซึ่งรถคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วเปลี่ยนจานดิสเบรกแล้วนะอ่าแต่มันก็ฝืดนะเราลองเอาไปทำการขับดูมันก็ไม่ลื่นมันก็ไม่เข้าที่แต่อย่างใดและเราสังเกตได้ว่าผ้าเบรกทำไมร่องรอยเนี่ยมันไม่เต็มจานอ่าผ้าเบรกทำไมกินไม่เต็มจานมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะอ่า นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะเมื่อเราได้สังเกตดูดีๆเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆให้สังเกตเบิ่งว่า ปั๊มเบรกสุดตรงไหนอ่าปั๊มเบรกยื่นมาสุดตรงไหนนะอ่าผ้าเบรกมันก็จะสัมผัสจานเฉพาะตรงนั้นนะให้เราสังเกตดูดีๆอ่าเดี๋ยวจะชี้เป้าให้ดูเราสังเกตเห็นก้ามปูดำๆไหมอ่าก้ามปูของปั๊มเบรกดำๆมันสุดตรงเนี้ยนะแหมปั๊มเบรกสุดตรงนี้ผ้าเบรกมันก็กินเฉพาะตรงนี้ส่วนที่มันเลยออกมาทำไมมันไม่สัมผัสกันกับจานดิสเบรกนะจ๊ะพี่น้อง เอฟ ซี จ๋าอ่าโดยปกติแล้วผ้าดิสเบรกมันต้องกินมาถึงรูด้านล่างนะจ๊ะอ่าแต่ทำไมมันกินผ้าเบรกมาแค่นั้นเองกินเฉพาะส่วนบนแล้วก็เน้นหนักไปที่ส่วนบนส่วนที่มีร่องรอยของการใช้งานนั่นแหละนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าอ่าใครรู้ช่วยตอบเจ๊ทีนะจ๊ะว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรจานดิสเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่นะทำการล้างคาลิเปอร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าแต่อาการก็ยังเป็นอยู่แบบนี้นะจ๊ะทีนี้ เมื่อเราทำการถอดอ่าน็อตปั๊มดิสเบรกออกมันก็ยังฝืดอยู่เหมือนเดิมนะถ้าคิดว่าเอจานดิสเบรกเนี่ยมันขยับนอกขยับในนะมันก็ฝืดอยู่เหมือนเดิมนะเมื่อเราทำการคลายน็อตไปแล้วนะอ่ามันเกิดมาจากอะไรเอ่ยเพื่อนๆคิดว่าเกิดจากอะไรนะอ่าทีนี้นะเมื่อเราถอดปั๊มออกหมุนติ้วเลยนะลื่นเลยไม่ได้ฝืดลูกปืนแน่ๆไม่ได้ฝืดซินแน่ๆนะจ๊ะ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็ใครรู้ใครเคยแก้ก็อ่าทักมาบอกทีก็แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของผ้าเบรกกันนะจ๊ะเราจะสังเกตได้ว่าผ้าเบรกเนี่ยมันกินเฉพาะส่วนบนนะเห็นไหมมันกินเฉพาะส่วนบนนะส่วนล่างมันไม่กินทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะมันเกิดมาจากอะไรฝั่งลูกสูบมันก็กินไม่เต็มหน้าเอ๊ะเป็นที่ผ้าเบรกผ้าเบรกหรือเปล่าเออมันก็น่าคิดนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปทำการวัดความหนาของผ้าเบรกเทียบบนล่างกันดีกว่านะจ๊ะว่า อ่าผ้าเบรกของเราเนี่ยมันสูงด้านหนึ่งต่ำด้านหนึ่งหรือเปล่าแต่ถ้าเรา วัดแล้วมันเสมอกันล่ะเราจะ อ่าฟันธงไปในทิศทางไหนกันดีในใจ เอฟ ซี จ้าเอาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะอ่าเดี๋ยว set set อ่ามิเตอร์ไอ้เวอร์เนียคาลิปเปอร์ก่อนในใจ เอฟ ซี อ่ะเอาตรงนี้ตัวนี้เอาตัวนี้เลยนะเดี๋ยวลองจับคาบดูนะอ่ะไอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> มา เวอร์เนียเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับดูใหม่ก่อนอีกหนึ่งรอบจับดูดีๆก่อน อ่ามันก็ได้อย่างเนี้ยประมาณเนี้ย เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง ก็โอเคละ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยแหละนะอ่าวัดได้ประมาณนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง นะอ่าเดี๋ยววัดอีกรอบนึงเอาชัวร์ๆนะมันจะได้เท่าไหร่ นะจ๊ะ เอฟ ซี อ่า เดี๋ยวเคลียร์นิดนึงอ่า เจ็ดจุดหนึ่ง นะจ๊ะ เจ็ดจุดหนึ่ง ที่เราทำการวัดได้นะอ่า เจ็ดจุดหนึ่ง นะเฉพาะส่วนที่มันยังไม่สึกส่วนที่มันสึกอ่ามันมีร่องรอยของการใช้งานก็ เจ็ดจุดหนึ่ง เท่ากันเอาไงดีล่ะทีเนี้ย หรือว่ามันนูนกว่ากันแล้วใช้งานไปมันสึกลงมันก็เลยเหลือเท่ากันเหรอ <laughs> ถ้าเหลือเท่ากันทำไมมันกินไม่เต็มจาน <laughs> นะอ้าวลูกสูบเบรกทำความสะอาด นะมันก็สะอาดดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดเพิ่มอ่าทีนี้ หลังจากที่เราเคลียร์แล้วนะในเรื่องของคาลิปเปอร์เดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบนึงก่อนนะคาลิปเปอร์เนี่ยมันก็อ่ามันก็มีคราบจระบีเป็นเรื่องธรรมดาดำๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดออกก่อน นะจ๊ะ อ่าในเคสนี้เรามาสังเกตดูนะเรามาสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมปั๊มมันไม่ฉากนะสังเกตดีๆในใจ เอฟ ซี ฝั่งลูกสูบเบรกมันไม่ฉากมันเป็นเอียงๆผิดปกตินะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้เหรอใน ปั๊มของตระกูลฟินนะสปาร์ค หนึ่งร้อยสิบห้า ไอฟินจูปิเตอร์ที่เขาว่ากินจานดิสเบรกเนี่ยนะสาเหตุมันเกิดมาจากตรงนี้หรือเปล่าเราสังเกตได้ว่า หนึ่งละลูกสูบเบรกลูกสูบเบรกนี่เราดันเข้าไปสุดแล้วนะ ลูกสูบเบรกเนี่ย ทำไมด้านบนมันโผล่ด้านล่างมันไม่โผล่อ่า หรือว่าด้านบนมันโผล่เยอะด้านล่างด้านล่างมันโผล่น้อยนั่นแหละ เอฟ ซี นะอ่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอ่าทำไมหรือว่าเขาออกแบบปั๊มมาแบบนี้หรือว่ารถมันเคยเกิดอุบัติเหตุปั๊มมันเลยมีปัญหาหรือเปล่านะอ่าตรงนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะเอาละนะถ้าในเคสนี้แก้ไม่หายก็คงต้องไปเปลี่ยนเป็นปั๊มเบรกของฟิโน่นะเอาละเดี๋ยวลองทำการประกอบเข้าไปดูในเคสนี้เราไม่ไปไม่ไปโฟกัสเรื่องของการกินไม่เต็มจานนะเราไม่ไปโฟกัสเรื่องนั้นนะเราขอแค่ว่า จานเบรกหมุนล้อมันต้องลื่นนะจานเบรกหมุนล้อมันต้องลื่นนะถ้าหากว่ามันฝืดเนี่ยเวลาขับทางไกล ผ้าเบรกมันจะเฟดผ้าเบรกเฟดก็คือผ้าเบรกอ่ะมันร้อนจัดทีนี้มันส่งถ่ายผ่านอ่าส่งถ่ายความร้อนผ่านน้ำมันเบรกมาน้ำมันเบรกขยายตัวล้อหน้าล็อกเองเอางานเข้าเลยนะทีนี้ล้อมันต้องหมุนได้ลื่นๆเลยในใจ เอฟ ซี จ๋าเอาในเคสนี้เราขอแค่นี้ขอให้เราแก้งานได้จบนะอ่าเรื่องของอาการกินไม่เต็มจานเนี่ยนะมันก็อ่าน่าคิดอยู่ว่าจานดิสเบรกนะ จานดิสเบรกที่เราใช้เนี่ย จานดิสเบรกก็คือฝั่งหนึ่งมันส่วนขอบนอกเนี่ยมันหนาขอบล่างมันบางหรือเปล่านะอันนี้ก็น่าคิดนะในส่วนสเปรย์ที่ท่านเห็นเมื่อกี้ที่ฉีดลงไปเมื่อกี้ไม่ใช่สเปรย์อเนกประสงค์นะสเปรย์ที่ฉีดลงไปเมื่อกี้ในใจ เอฟ ซี จ๋ามันเป็นสเปรย์หล่อลื่นสำหรับขอบกระจกรถยนต์นะจ๊ะหล่อลื่นสำหรับลูกยางโดยตรงนะจ๊ะสำหรับซีลขอบกระจกรถเลยนะอ่าเราสามารถนำมาใช้ตรงนี้ได้นะคาลิปเปอร์เราเคลียร์แล้วผ้าเบรกเราขัดหน้า ทำความสะอาดแล้วนะอ่าหมุนติ้วเลยทีนี้นะจ๊ะ อ่าอันนี้ก็ถือว่าผ่านไปแล้วนะแต่ว่าในเรื่องของอาการ ที่ว่าผ้าเบรกกินไม่เต็มหน้าเนี่ยเจ๊ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นที่จานดิสเบรกหรือเปล่าจานดิสเบรกมันโตขอบนอกและขอบในมันเล็กมันเรียวหรือเปล่านะจ๊ะ เอฟ ซี จ๊ะอันนี้มันก็ไม่ใช่จานดิสเบรกแท้ศูนย์นะมันเป็นแท้เกรด A นะจ๊ะ เอฟ ซี เป็นก๊อปเกรด A นั่นแหละนะก็เอาละในคลิปนี้นะก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี อย่างน้อยพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เช็คแล้วก็ระวังแล้วก็ทำการแก้ไขปัญหาเรื่องของคาลิปเปอร์ป้องกันล้อฝืดได้จ้ะ